Baby Doge นะครับขณะนี้ ผมไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะฟื้นคืนชีพได้ ไวมากๆเลย ผมต้องเรียกว่าโคตรไวนะครับ ฉะนั้นรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับและก็แนว แนวรับ นะครับแนวต้าน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับมูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับวันนี้มีข่าวดีมากๆเลยคือ Baby Doge นะครับกลับมาฟื้นตัว ในท่ามกลางตลาดคริปโตขาลงและไม่มีสิทธิ์และไม่มีโอกาสที่จะฟื้นตัว ฉะนั้นเห็นโอกาสอะไรตรงนี้ของ Baby Doge นะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ด้วยกัน ส่วนหนึ่งนะครับในแนวการวิเคราะห์ของเราเราคิดว่า เอ่อผมต้องบอกนะว่าเราคิดว่านะครับในวันศุกร์เนี่ย อ่า ตัวที่ออกจริงๆคือวาฬ นะครับวาฬที่ ที่เข้ามาถือครอบครองพวกพวกอ่าเหรียญใหญ่ๆนะครับตั้งใจจะมาถือ Baby Doge เนี่ย นะครับเป็นเหรียญเหรียญแบบว่ากระจายความเสี่ยงนะครับแล้วปรากฏว่าวาฬที่มันเป็นชุดการลงทุนแบบนี้ ก็ขายทิ้งหมดเลย นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ผมคิดว่า Baby Doge มีการฟื้นตัวมานะครับเนื่องจากวาฬหลัก นะ ซึ่งเราก็บอกอยู่แล้วนะครับคือวาฬ บี เอส ซี หนึ่งพัน นะครับที่ก็เข้าซื้อมา ฉะนั้นตอนนี้ ถ้าเกิดวัดจากใน Gate ดอท ไอ โอ นะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้ long short นะครับการเข้าซื้อ สิบสองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และการขายเนี่ย แปดสิบเอ็ด เอ่อ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการขายออกซึ่งต่างจากเมื่อสองวันที่แล้วนะครับหรือวันที่แล้วคือ อ่า ขาเข้าเนี่ยนะครับประมาณแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขาออกก็ที่เหลือเลยประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะเราเห็นตรงนี้นะครับขณะนี้ที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยประมาณ สามทุ่มสิบหก นะครับเราจะเห็นว่า Baby Doge น่ะมีกำลังซื้อกลับขึ้นมาทันทีนะครับทำให้ เรามองตรงนี้จากเส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับไปสรุปจากตัวกราฟด้วยกันฉะนั้นกราฟตอนนี้นะครับ High นะครับณขณะนี้คือ สี่พันหนึ่ง สี่พันหนึ่ง อ่า หนึ่งหกศูนย์ นะครับเป็นเป็นแนวต้านที่สำคัญนะครับที่จะฝ่าไปได้ นะครับแนวรับวันนี้นะครับรับลึกมากนะครับที่ สองพันแปดร้อยยี่สิบ นะ ฉะนั้น เราบอกว่าแนวต้านที่สำคัญนะครับคือจุด point หลักคือ หกพันสี่ร้อย หกพันห้าร้อย นะครับแต่จะผ่านจุดที่ หกพันสามร้อย ได้หรือเปล่า ศูนย์แปด ตัวนะ อยู่ที่ว่าครั้งนี้ต้องดูเหมือนกันว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง นะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้ามันขึ้นไปได้ขนาดนั้นเนี่ยไอวาฬตัวที่เล่นราคาก่อนหน้านั้นที่เข้ามาแล้วเทขายเนี่ย มันจะไม่มีวาฬตัวนั้นอ่ะ คอยคุมกระดานอยู่นะครับณขณะนี้นะนะครับฉะนั้นเป็นไปได้มากเลยที่มันจะไปถึง หกพันห้าร้อย แต่เราก็ต้องดูนะครับว่า หกพันห้าร้อย มันจะเป็นตลาดกระทิงได้ไหมนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้มันไม่มีวาฬชุดนั้นอยู่ละ มันมีแต่บรรดาคนที่ เล่นระดับหลักหมื่นนะครับหรือ หลักเกือบแสนทั่วไปนะครับส่วนเล่นหลักล้านเนี่ยผมถือว่าน่าจะเหลือไม่กี่คนเท่านั้นนะครับต้องวัดกันนะครับว่าที่ หกพันสามร้อย หกพันห้าร้อย มันจะไปได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดไปไม่ได้นะครับผมก็คิดว่าราคาไม่น่าจะกลับมาที่ สองพันแปดร้อย แล้วล่ะนะครับน่าจะวกกลับมาที่ สี่พัน กับ สามพัน นะ สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับจะวกกลับมาประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามันมันอยู่ในช่วงของวัดใจจริงๆแล้ว และมันก็เป็นไปได้นะครับที่ราคาเนี่ยมันจะขึ้นไปถึงประมาณ สามอ่าประมาณ หกพันสามร้อย นะครับแล้วก็จะกลับลงมาอีกนะครับคือสู้ราคาไม่ไหวซึ่งเราก็ต้องดูนะครับว่าแนวโน้มอนาคตได้ไงเป็นยังไงนะครับ แต่ข้อสรุปนะครับของ Baby Doge ตอนนี้คือ ถ้าเกิดท่านนะจะช้อนนะครับก็ช้อนทีละไม้ละกันนะครับรอราคาร่วงเราค่อยช้อนนะครับแล้วก็การช้อนนะควรจะอยู่ที่ราคาสัก สามพัน ไม่เกิน สี่พันห้าร้อย นะครับในการช้อนนะนะครับส่วนที่ราคาขึ้นไปแล้วค่อยวัดใจกันดูนะครับว่ามันเลยที่ อ่า หกพันสามร้อย หรือเปล่านะครับถ้าเลยนะครับ หกพันห้าร้อย ไปแล้วเป็นตลาดกระทิงค่อยมาคิดการช้อนอีกทีนะครับผมบอกประมาณนั้นนะครับก็ลองวัดดูนะครับแล้วแต่ด้วยนะครับเทคนิคส่วนตัวเข้าออกให้เร็วนะครับแล้วก็ อ่า ขายนะครับซื้อถูกขายแพงนะครับอันนี้เป็น เป็นเทคนิคอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นเทคนิคเฉพาะ ส่วนบุคคลที่ตัดสินใจถูกณขณะนั้นนะครับที่จะตัดสินใจ กับความเสี่ยงยังไงนะครับเพราะว่าหลักสูตรนี้ไม่ได้ตายตัวนะ เอาแหละนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทางเลยนะครับและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่มนะครับ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม Baby Doge ด้วยนะครับอยากเข้าไปทักทายพูดคุยด้วยกันได้นะครับกับสมาชิกในกลุ่มก็สามารถเข้ามาได้ทักที่เพจเลยนะครับแล้วผมส่งรายละเอียดให้อ่ะผมมาโฆษณาเหรียญตัวหนึ่งนะครับเขาเป็นสปอนเซอร์ให้เราคือเหรียญ Starnet อยากเข้ามานะครับเข้ามาได้เลยนะศึกษาก่อนไม่ได้เชิญชวนในการลงทุนด้วย นะครับไม่ได้บอกว่ามันดี ไปศึกษาเอาเองนะครับแต่เรามาบอกจุดเด่นทั้งหมดสี่จุดนะครับธุรกิจเบื้องหลังนะครับเป็น อีคอมเมิร์ซนะครับ แล้วก็ตู้กดขนมตามห้างต่างๆนะครับ แล้วอันที่สองคืออุปทานของเหรียญมีประมาณหมื่นล้านล้านเหรียญนะครับ เผา สามเปอร์เซ็นต์ อันที่สามนะครับ สี่คือราคาเริ่มต้น ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สี่พัน กว่าดอลลาร์ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ ไม่ได้บังคับนะครับ ให้ศึกษาก่อน เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ทุกคนควรจะตัดสินใจศึกษาก่อนที่จะลงทุน ไม่งั้นมันจะกลายเป็นหวยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน และผมก็หวังว่า Baby Doge จะ Go to the Moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ